สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมไม้ มงคล ทองไหลมานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทองไหลมา ก็ไม่รู้จะไปทำคลิปอะไรแล้วเนาะ เอาต้นไม้มาโชว์นะคะ ทองไหลมาไม้มงคลนะคะ ใครมี ใครมีติดบ้านไว้ก็จะดีนะคะ เป็นไม้มงคล ทองไหลมาค่ะ อันนี้เงินไหลมานะคะ อันนี้เงินไหลมาค่ะ อันนี้เงินไหลมานะคะ เงินไหลมา อันนี้ทองไหลมา เขาก็จะมีลายนะคะ ใบแก่จัดก็จะมีลายนะคะ ตอนนี้ลายไม่ค่อยมี แดดไม่ค่อยออกมาเลย ไม่ค่อยมีลายนะคะ ก็ขอขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ